จังหวัดราชบุรีนะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมสะพานช่วยเหลือประชาชนที่บ้านถ้ำหินนะคะที่ถูกผลกระทบจากปัญหาเรื่องของฝนกระหน่ำตกลงมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะโดยเฉพาะเป็นเส้นทางนะคะแล้วก็เป็นสะพานที่ถูกตัดขาดจากน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้น นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายมานิตนพอมรบดีสสจังหวัดราชบุรีพรรคภูมิใจไทยนายพีรพันธ์ปั้นสังหัวหน้าสำนักงานทางหลวงชนบทนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนนายอำเภอสวนผึ้งได้นำรถไถรถแบ็คโฮและรถบรรทุกสิบล้อถมดินบริเวณคอสะพานหลายแห่งที่ถูกตัดขาดจากน้ำป่าไหลหลากถนนสายสวนผึ้งบ้านถ้ำหินบ้านตะโกล่างโดยเฉพาะที่บริเวณใต้สะพานมีเศษกิ่งไม้เศษขยะที่พัดมากับน้ำอัดติดขวางทางน้ำไหลอยู่ใต้สะพานจึงได้นำรถแบ็คโฮตักออกเพื่อให้น้ำไหลสะดวกที่ถนนทางเข้ารีสอร์ทสวนผึ้งคันทรีฮิลล์ยังมีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวเป็นรถตู้สี่คันและรถกระบะรวมหกคันยังติดอยู่มีการนำดินลูกรังมาถมข้ามลำห้วยเพื่อนำรถออกมาส่วนที่คอสะพานก็ได้รับการซ่อมแซมเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ชั่วคราวขณะที่ถนนเข้าศูนย์อพยพชาวกะเหรี่ยงบ้านถ้ำหินก็ยังสัญจรลำบากเนื่องจากถนนถูกน้ำตัดขาดประมาณห้าแห่งประชาชนต้องเดินเท้าออกมาระยะทางกว่าแปดกิโลเมตรออกมาซื้อของใช้ที่จำเป็นแบกข้ามลำน้ำทั้งรถจักรยานยนต์ที่ยังต้องห้ามเข้าโดยเฉพาะห้ามข้ามลำน้ำอยู่ด้วยซึ่งทางจังหวัดราชบุรีแนะนำรถแบ็คโฮและรถไถเพื่อนำทางเบี่ยงให้ประชาชนสัญจรไปมาได้ชั่วคราวไปก่อนแต่การดำเนินการค่อนข้างลำบากเนื่องจากบริเวณเชิงเขามีหินจำนวนมากแต่ประชาชนจากบ้านถ้ำหินสามารถใช้รถยนต์อ้อมไปทางถนนบ้านแปดเหลี่ยมบ้านตะโกล่างได้แต่ระยะทางไกลมาก อย่างไรก็ตามนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าทางจังหวัดและหน่วยงานต่างๆให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เร่งซ่อมแซมถนนที่ถูกตัดขาดขณะนี้สามารถใช้ได้หลายแห่งจากถนนสายโรงเรียนสวนผึ้งวิทยาบ้านห้วยคลุมไปจนถึงสถานีอนามัยบ้านถ้ำหินสามารถสัญจรได้แล้วเหลือเพียงถนนเข้าหมู่บ้านพุน้ำเงินและถนนเข้าศูนย์อพยพบ้านถ้ำหินที่จะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อความสะดวกของประชาชน
ยามาฮ่ายามาฮ่า
โอ้ยมึงยกยก ยกน้ำออกแล้วติดนะ